ขอบคุณ แก๊งบ้านจักราชด้วย
เมื่อมีเหล่าร้ายไม่ ลบรับ กล่าวจะ ยกทัพไม่ถอย
มึงเตรียมตัวยัง ฮะ จะออกศึกแล้ว
ศัตรู ต้องพลัดดับหอย รองแล้วข้าน้อยมุ่งหน้า
เตรียมตัวให้พร้อมสมัย
ประเทศเป็นบ้านทหารเป็นรั้วพวกเรา ไม่กลัว เราร้าย ต่อต้านศัตรู สู้มันแค่ตายฟังคำปราศัย ผู้สา
น้องคำนับ เราทับหน้า เครื่องพระหลโยธา ประทับ ใคร จะแน่ แพ้ชนะ ไม่ลดละ ตามล่า
ลิเกกำลัง ออกรถนะ พอดีก็หมดหน้าเวลา
เฮ้ย มันเพิ่งจะฉาก3ฉาก4มึงจะหมดเวลาแล้วหรือไงเนี่ย
ทำท่าจะหาวง่วงสมัง
ไม่ต้องร้อง
มึงจะรีบเลิกไปไหนล่ะเฮ้ย กราบขอบคุณครับสำหรับความเมตตาที่มอบให้นะครับ
สั่งให้ขยับ ยกทัพใหญ่ พระจะไป ป่าปาม กูสั่งว่ายา ยังกล้ามายาม ต้องก่อสงคราม เข็นฆ่า เรื่องการต่อสู้ กูช่ำชองจะปราบทั้งสอง ราชา
เชิญเสด็จพระเยาค่ะ
ผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับและนี่คือความสวยงามด้านหน้าเวทีครับของน้องบีนันทภพครับ ในการขี่ม้าควงทวน ติดตามชมการแสดงด้านหน้าเวทีของอดิเทพ ฟ้ารุ่งเสนอท่านในท้องเรื่องประกาศิตกฤษฎา กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณพระเจ้าอาว ส วัดคลองสำโรงนะครับเรียกกันง่ายๆคือหลวงพ่อออสนะฮะและกล่าวขอบพระคุณพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสวัดท่าช้าง นะครับท่านเจ้าอาวาสวัดไผ่หมูฟิดนะครับ ทั้งสามเจ้าอาวาสนี่ก็เป็น ผู้ที่เมตตาอดิเทพฟ้ารุ่ง นะครับหาทำการแสดงตลอดนะครับไม่ขอลืมพระคุณนะครับทุกองค์เลยนะฮะ และขอบพระคุณ เจ้าภาพกับข้าวมื้อเย็นนะครับแกงขี้เหล็กอร่อยมากนะครับอร่อยมากๆเลย ขอบพระคุณพี่น้องชาวท่าช้างสิงห์บุรีนะครับ หมาของพระเอกวราวุธสุดที่รักครับ กำลังรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน เมื่อกี้ชมม้า พิจิตรนะฮะสะพานหินวันนี้ก็มาชมม้าจาก เมืองโอ่งมังกรนะครับราชบุรี วราวุธสุดที่รัก เป็นผู้กำกับการแสดงด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกแรงใจ ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะครับที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจมาชมม้าน้องบูมอดิเทพนะครับ ม้าจากสุพรรณบุรีเนี่ยเขาเรียกม้าเมืองเหนือนะครับ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้วราวุธสุดที่รักนะครับ ศิลปินนะครับจะมีกำลังใจก็อยู่ตรงนี้นะครับ รางวัลที่ท่านผู้ชมมอบให้นี่แหละครับคือขวัญและกำลังใจ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ รับรองว่ายิ่งดึกยิ่งสนุก ท่านกำลังพบกับความมาตรฐานกับการแสดงในหน้าเวทีของ อดิเทพฟ้ารุ่งริเกคนจนนะครับ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้ น้องบูมอดิเทพ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอบพระคุณพี่น้องชาวพันตำรึง นะครับ และคุณพี่เพนวัดจุฬาจินดารามของเก้าหนองเสือนะครับ อดิเทพฟ้ารุ่ง ยังไม่ใช่ลิเกดัง นะครับ ยังไงก็ขอฝากเอาไว้ด้วย นะครับฝากเอาไว้กับ ความเมตตาของผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน เอาเต่าขี่ม้าตะลุงให้ดูหน่อยนะจบจากน้องบูม ม้าพวกนี้ขาไปไหนหมดในเต่า มาถึงช่วง พระเอกฟ้ารุ่งยอดรัก นะครับ ดูนกขยางขี่ม้านะครับ ขอบพระคุณ เสียงปรบมือที่มอบให้นะครับ ไอ้ม้าสองตัวเนี่ยขามันหายไปไหนหมด